สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว dinosaur สองตัวนะครับผม อ่านี่เลย ตัวนี้เป็นเจ้า dinosaur นะครับ หรือเรียกว่าไดโนเสาร์นะครับ ตัวนี้อ่าต่อมานะครับผมจะเป็น triceratops นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกัน นี่ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้มันวิ่งกันทั้งสองตัวเลยนะครับ ว้าว ตัวนี้ก็สวย นี่ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิดให้มันวิ่งแข่งกัน ไปเลย นี่มันวิ่งวิ่งมาหากัน อ๋อตัวนี้เดินเร็วมากเลย ตัวนี้ก็จะเดินช้าหน่อย อ่า นี่นะครับ ไดโนเสาร์จะเดินช้านะครับ ตัวเดียว โอ้ มันเดินเอียงอีกแล้ว ว้าว โอ้ถ้าวิ่งด้วยกันก็คงแพ้นะครับ โอ้โห มันชนกันแล้ว เอาจับมันชนกัน โอ้โห โอ้โห ดูเดือดมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ย ไดไดโนเสาร์จะไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โห เจอเจ้า triceratops นะจู่โจมนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูนะครับผม มันใช้นี้ มันใช้เข่านะ เกี่ยวที่มือนะครับ โอ้ ไปไป โอ้โห โอ้โห ต่อสู้กันนะครับ วี เอส โอ้โห เจ้าไดโนเสาร์ลงมาแล้วครับ โอ้โห มันกัดขาใหญ่นะครับ อือ โอ้โห โอ้โห สรุปว่าเจ้า dinosaur แพ้นะครับผม แพ้เจ้า โอ้โห แพ้เจ้า triceratops นะฮะ โอ้โห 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 ดันจะตกแล้วนะครับผม โอ้โห โอเค สำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย